เบิ่งแน่เบิ่งแน่พุ่นอ่ะ
ปาด
มันว่าตัวน้อยๆดีเนี่ย
รีบเลยเนาะเห็นกันบ่
150กว่าครับ
เห็นกันบ่ฟังนั่น
150กว่านี่แม่คอกได้เลยครับ
โอ้โถโถโถ
อีลิงว่าตัวนี้เป็นแม่คอกได้ครับ
พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับว่าถิ่มกันครับไปไส กะเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
เอาพี่น้องครับบัดนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวนะครับ สายงามพี่น้องเฮา ครับ ขอกเก่าขอกเดิมพี่น้องเฮามาหูจักกับเจ้าของเพิ่นซะก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวสู่พี่สู่น้องเฮาฟังหนะครับ
แหล่งท็อปบ้านโนนสว่างตำบลวังม่วงอำเภอไปน้อย จังหวัดขอนแก่นคือเก่าล่ะครับ
แต่กี้ว่ามัน มีไม้เก่างัวแบบเฮ็ดพิเศษไหม
โอ้ยเขาทันสมัยขึ้นมาแล้วซุมื้อเนี่ย
เต้
ไปลักมาตั้งแต่บ้านไผ่
อันนี้เป็นกระบี่กระบองบ่เนี่ย
<laughs> ไปลักมาแต่บ้านไผ่เป็นตัวเนี่ย
ก็เป็นงอนละงองเป็นเฮ็ดดีเห็นไหม
เอียงก็เลี้ยใหม่ติสมัยนี้กี่ว่าเลี้ยใหม่ติ
เลี้ยใหม่เลี้ยใหม่ที่จี
เบิดบูดเลยว่ะ
โอ้มีมาเปิดสู้พี่สู้น้องยักตัวแต่มื้อนี้ครับ
มีอยู่เด้เอามีอยู่เด้
พ่อได้เบิ่งเงินบ่
คอกเขาบ่เคยขาดเด้ครับ
ช่างพ่อว่า
คอกเขานี่ผมบอกเลยเอาแต่สิเป็นไดราคาแต่อยู่นี่คือเรื่องงัว อยู่แล้ว
คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเฮาเพิ่มเติมคือความใหญ่ความยาวติ
เทิงใหญ่เทิงยาว
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอนเอาเบอร์โทรเบอร์ติดต่อไปนะครับ
094
094
398
398
3056ครับโอ้มันก็เศร้า
3056
เศร้ากินจักวางจะเข้านี่เพียงน้อยอีพญาเอ้ย
มันจะเลี้ยงง่ายเถอะละเนาะ
นี่ล่ะตั้มนี้อ่ะกิน ไม่ต้องสืบ
กินโพดกินโพดติ
ครับ
โอ้โห เขาก็ใหญ่เนาะป้า
152 53ได้เลยเนี่ยตัวนี้
แม่เดียวสิครับเนี่ย
เอานางเอกมาออกสากกันนะ
ไม่ มาบอกคือแอนอรดีแท้นี่
เบิ้งเอารถ
น่าจะลูกเขาอ่ะ
นี่ละ
เอาเดี๋ยวจังนำไปท้ายลูกเขาเบิ่งแม่ซะก่อนรายละเอียดแม่ซะก่อน เป็นไดครับราคามัน
ราคามันนี่โอ้ผมก็เว้ายากเนาะแต่ว่าเอาเป็นว่าโตตน งัวให้เพิ่นขายเพิ่นเองเลย คือเขาบ่ต้องไปว่าเกี่ยวกับว่าขึ้นมาลงแต่ว่า บ่เกี่ยวก็ต้องอิงคำว่าราคาใดนำให้พี่น้องเพิ่นนำสินะ
ครับ
แม่ลูกลูกแม่
ครับ
แม่นี่ผสมแล้วผ่านในรอบกว่าแล้วล่ะ
ผสมพอได้ครับเนี่ย
ผมใส่ บักของอันของเสียตูแม่บักนี่ยังเนาะ
บักยัง
บัก
บักวีโก้ติ
บ่เชื่อโตนั่น
ออกฟอร์ดติ
เออออกฟอร์ดนะ
โอ้ มันห่างหายจากงัวนะครับ ห่างหายจากงัว
บ่เคยหายเด้ครับห่างแต่บ่เคยหาย
แม่นคำว่าห่างหายเนี่ยหมายถึงว่าการถ่ายทำกันอันนี้ไหม
โอ้
ผมห่างหายแต่ว่าก็ยัง
เลี้ยง
ตัวผมเองก็20กว่าตัวครับบอกง่ายๆใช่อยู่คอกงัวของเฮานี่ก็สิพ่อได้แบ่งปันพี่ปันน้องคือเก่านะครับเนาะ
เอาเป็นว่าขั้นขึ้นซื้อว่างัวแดงอยู่นี่ก็ผมก็มั่นใจในตัวผมเหมือนกันครับ
ตัวพุ่นที่ลูกกับตัวแดงๆหมดติ
จ้า
โอ้มันเป็นค้างไหนครับเดี๋ยวนี้ราคา
คู่นี้นี่
เอาคู่นี้
คู่นี้เปิดไว้ราคาคือราคาเลยเนาะ
ครับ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 
ราคาเปิดไป12นะครับเด้อ
120,000
ครับผมเดี๋ยวผมไปเอาลูกไว้ให้เบิ้ง
บานี่โตลูกเขานั่นเป็นลูกของ
ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ห่วยมาจากประเทศอังกฤษเหมือนตัวนี้โอ้ยลูกปีศาจแดงพี่น้องเฮาน่าจะเป็น581มั้งเหรอ
แมนครับแมนเฮ้ยพริกแดงตัวนั้นน่ะ
ฮะ
พริกแดงตัวนั้นน่ะ
นี่
อย่ามาหาเดาหลายเถินไว้เห็นว่าผู้หนึ่งลืมก็ได้
พี่น้องเฮาแม่เขานี่สูง150เท่าไหร่เนาะครับเนี่ย
152 13มีอ่ะ
ประมาณนี้เนาะ
แต่ว่าลูกนี่บ่หนีกันลูกได้5 เดือนกว่า6 เดือนถึงนี้ครับเนี่ย
ลูกเป็นลูกอะตัวแรกได้ป่ะครับเนี่ย
ลูกตัวที่สองครับ
เนี่ยตัวเนี้ยลูกตัวที่สองเนี่ย
แม่นโอ้ยห่วงมูลแล้ว
นี่พี่น้องเฮา
เอาขั้นบ่เรียกว่าบังย้อนหลังขึ้นไปบางปีกว่าเนี่ยจังใดก็ต้องมี17แทนนะ
พี่น้องบ่ลืมเด้อพี่น้องเด้อพริกแดงนะครับ SK 581เด้อพี่น้องเด้อ
แมนแมนครับแมน
นี่นะครับเอกสารเพิ่นตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อตัวในทองนี่เป็นออกฟอร์ดนะครับเนาะ
ออกฟอร์ดครับ
อ๋อได้การได้การได้การ
ผสมอยู่นะผมเอง
โอ้ลูกไหมแน่นอน แม่เป็นงัวลูกกระทบนะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่าลูกมันนี่เป็นบราห์มัน
100%เต็ม
พุ่นนะพี่น้องเฮา
เลือดนี่150
เลือด150งัวเลือด150เด้อพี่น้องเด้อ
ผมตรวจบ้างแล้ว
โอ้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา ความใหญ่ของแม่นะครับ
โอ้ตัวทานี่โอ้ยเอาหยาบ่ทานี่ว่าได้เพียงก็ยังพอดเดียวว่า
ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ
เด้
โอ้ยมันก็คือเก่าเหมือนเดิม
150บ่เลือดเหรอ
เลือด150พี่น้องเฮาเพิ่มเติมคือหัวแหลมเนาะ
ครับผมแม่น
เป็นหยังเขาจังเฮ็ดทรงพีระมิดหัวเขา
เอ๊ะเป็นหยังตีคันบอกเลยว่าย้อนหลังขึ้นไป3 ปีเนี่ยมันจับหางหูดเลยดีมันบ่
แม่นบ่
ตอนนี้ลืมไปแน่ดิว่า
ลืมไปแน่อันนี้ทรงพีระมิดด้วยพี่น้องเด้อนี่หัวแหลมนะครับเฮ็ดให้อย่างสวย
คือ คือมันสิ smooth ของมันในตัวมันเองนะครับ
ข้อกายลึง
งามในตัวมันเองนะ
ดีเบิดพี่น้องเฮาชีดกระชับดีพี่น้องเฮาแข้งขาเรียบเรียบได้กัน
โบดเต็มมาตา
หางนี่หางแม่นี่แป๊ะก้อย
ครับ
บ่ธรรมดาพี่น้องเฮาท้ายสูงดี ลูกตัวที่สอง
แต่ว่ามีลืม
ว่า
มีในข้าวโพดอยู่ในหนึ่ง
ใส่
ข้างล่างครับข้างล่าง
ใช่ล่ะ
มันนี่เป็นติ่งในแม่เม็ดข้าวโพดซ้ำเม็ดข้าวโพดละ
นมติ
ครับผม
อ๋อมีติ่งนั่นหนึ่งติ
แต่คำมันคนนี่อยากให้มี15พอแล้ว
เอามันคือบ่เห็นใส่ล่ะ
อยู่ฝั่งนั้นน้อยๆซ้ำเม็ดข้าวโพดอะ
ติมันเตะบ่
แต่ว่าลองเบิ่งเ
เป็นมวยบ่เนี่ย บ่เห็นไหมครับ
บ่เป็นแน่อยู่หรือ
นี่ก็บ่เสี่ยงดอกว่า
ลองเข้าไปใกล้
บ่ละ
น้อยเดียวครับ นิดเดียวอีหลี
นิดเดียวส่ำเม็ดข้าวโพดเลยเห็นบ่
แม่นครับ แต่ว่าคืออย่างหน่อยคือผมชัดเจนกับพี่น้องนะ
ครับ ครับ
พวกอะยืนขึ้นมาดเธอเลยคนนี้เอา
คักอีหลีเนาะ
แล้วก้มกูจูกูจูอยู่หั่นเนี่ย
อ๋อ เขาก็กินอยู่
เบิ่งแน่ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ
ป๊าด
มันว่าตัวน้อยๆ ดีเนี่ย
ลิบเลยเนาะ เห็นกันบ่
150 กว่าครับ
เห็นกันบ่ฝั่งนั้น
150 กว่าอีหลีแม่คอกได้เลยครับ
โอ้ โถ โถ โถ
อีหลีงัวตัวนี้เป็นแม่คอกได้ครับ
อุ้ย เดี๋ยวผมขอเอามุมสวยๆ กับลูกเขาก่อน
แล้วก็ตัวอีกอย่างหนึ่งคือแม่จ่ายลูกดี แล้วก็สีได้ ลำโตยาวสูง
ครับ ต่อได้ ราคานี่คุยได้
12 นี่ อันนี้ว่ามันราคามันอ่อนไปนำแน่ คือเขาต้องเข้าใจพี่น้องเพิ่นนะครับ
ครับ
แต่ว่าคันบอกเลยว่าคันว่าผู้สิไปเริ่มต้นเริ่มสร้าง นี่คือเหมาะเลยครับอีหลี
ในท้องก็มีให้แล้ว
ผมทับไปแล้ว
แต่บ่ทันผ่านนี่มั้งครับ
มันผ่านไปแล้วรอบกว่าแล้วล่ะ
แม่นบ่
แต่ว่าทับอยู่นำผมเองเลยครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ทับอยู่นำผมเองเลย ผมมั่นใจ
มีอีกบ่บัดนี้ มีอีกบ่บัดนี้ งาม
ๆ ย่านมันตัวนี้มันราคานี่ หาจะมีผู้อยากได้อีก เอาราคาซอฟต์ลงมากกว่านี้
เอาหน่อยกว่านี้มา ห่างหายไปโดน คุณภาพยังคือเก่าพี่น้องเฮา แม่ลูกคือเก่าบ่ครับเนี่ย
ครับผม
คือเก่าเหมือนเดิม
อันนี้ก็ผสมอยู่นำผมเหมือนกัน นี่ละ
พูน
ตัวนี้อาจสิบ่ถึงนั่น แต่ว่าให้เบิ่งตัวอย่างการจ่ายลูกเด้อครับเด้อ
จักบาทละบัดนี้
ตัวนี้นี่จักบาทละติ แม่ลูกคู่นี้ 75 ครับ
70,000 กับ 5,000
ครับ
เบิ่งแม่ซะก่อนพี่น้องเฮา จังเบิ่งลูก
แม่ ลูกเต้านี่ 140 145 นายได้อะ
แม่ 145 พี่น้องเฮา เป็นงัวลูกแรกบ่ครับ
แม่นครับ งัวลูกแรก
เบิ่งเขานี่คือสดๆ อยู่นะครับเนาะ
แม่น แต่ว่า
งัวสดๆ อยู่เด้อพี่น้อง
ให้เบิ่งวิธีการจ่ายลูกอะครับ
ลูกไผครับนี่
ตัวนี้ลูก แม่น ลูกปีศาจแดงปะ
พี่แสด 130
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นติแม่นปะ <laughs> เว้าเดาไปเลย
แน่นอน แน่นอน แน่นอนพี่น้องเฮา เบิ่งลูกเขาบาดนี้ครับ เบิ่งการจ่ายลูกเขาบาดนี้ ป๊าดโธ่
งัวน้อยตัวนี้นี่เก่งแท้ ผม
คันแม่น 2 ปีขึ้นหลังมาเนี่ยนะครับเนาะ
ตัวนี้นี่เก่งแท้ งัวน้อยตัวไหนเลยครับ
อุ้ย ยาวเป็นยาวพี่น้องเฮาตัวนี้ หลังน้ำนมแม่คือสิดีแถว
งัวน้อยเดือนกว่าเนี่ย
จังหวะนั้น
งัวน้อยเดือนกว่าเนี่ยครับ
น้ำนมแม่คือดีแถว เบิ่งหลังแตกอายไปเลยพี่น้องเฮาพุ่น
บ่ดีจังได๋แม่เจ้าข่อยกินหยังข่อยกินนำมันนั่นน่ะ
เด้
<laughs> เจ้าได้กินหยังข่อยได้กินนำมันนั่นเนาะ บ่เก่งจังได๋เนาะ
โธ่ โอ้ ลึง ลึงคอพี่น้องเฮา หนอก พวงนม หน้าตา
ถ้าเกิดว่า
มันแม่นแม่ลูกกันแท้บ่นี่
โอ้ย เอาไปเดี๋ยวก็รู้หรอก มันกินนมให้เบิ่งหรอก
เด้ <laughs> ว่าทำไม โอ้ คันมาใจลูก มาใจลูกเกินแม่ เกินตัวเนี่ย แต่เอาปาดโธ่
เอางัวเดือนกว่าเบิ่งไรเนี่ยไรหนัง <laughs> ไรเนี่ยหนัง
เนาะ สีกน้ำลาดฟาดเลยพี่น้องเฮา เอ้ย พูด
กินนี่เลี้ยหัวอาหารนำแม่เซยพู้นแหล้ว
บ้าด พี่น้องเบิ่งเดือนกว่า โอ้โถ บ่ธรรมดา
ผมรับประกันให้เลยงัวน้อยตัวนี้เก่งแท้ครับ
คักดีเนาะครับเนาะ
ครับ สีนี่ซ้ำจุ้มกุ้มแท้ๆ
จักบาทก่อน จักบาทก่อน
75,000 เท่านี้เอา
โอ้ คันมันวาง 2-3 ปีขึ้นหลังเนาะ
โอ้ย มันก็คือว่าหั่นล่ะ
ย้อนเวลาได้บ่หือ
บ่ได้แล้ว
โจมงัวตัวนี้ โจมงัวตัวนี้ไปใส่นาฬิกาเครื่องอื่นได้บ่
คันบอกเรื่องว่าย้อนขึ้นไปติ
ครับ
ศาสตร์ไปเบิ่งจักบาทกันน่ะ อยู่ในหั่นน่ะ
70,000 กว่าแม่พี่น้องเบิ่งดู
คันว่าศาสตร์เข้าไปอยู่ในหั่น สิบ่เงิน 3-4 แสนบ่ตินั่น
ผู้ใดเอาในมะขามไปหว่านไว้หั่นน่ะ
เอา มันเป็นเอกลักษณ์ได้อยู่นี่ ต้องนี่เท่านั้น
ต้องที่นี่เนาะ
สีต้องนี่เท่านั้น
โอ้
บ่รู้สิขึ้นสิลงล่ะราคา แต่ว่าผมเอาหัวใจเลี้ยงกันแล้วกันล่ะอยู่เนี่ย
แม่โบดก็มีพี่น้องเฮา เฒ่าโบดก็มี บาดนี้สีในมะขามเต็มคอกพี่น้องเฮา ไม่ใช่น้อยนะครับ สองตัวเท่านี้บ่หมู่ สองโคมเท่านี้บ่หมู่เปิด
แม่นครับ มื้อนี้ให้พี่น้องแจ๊ปากจบๆ จบๆ เล่น
อุ้ย งัวเดือนติเนาะ ป๊าด ผมมีสะออนเลยเอา
หนางามแบบนี้
ยืนแม่เนาะ
ยิงแขวใส่เจ้าว่าแกแซ่เจ้าว่ากันน่ะล่ะ
คือโพดแต่นะ พูดแม่เนาะ
สีนี่ซ้ำเขากว่านี้แท้แน่นอน
ขนาดงัวน้อยเดียว <laughs> งัวเดือนตินี่เอา
แม่นครับ
เบิ่งพี่น้องเฮา บ่ธรรมดา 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 เป็นงัวที่
คือถ้าเกิดว่าไทบ้านเฮาคือเป็นตาเลี้ยงแบบเนี้ย คือเอาเป็นตาเอาไปติดคอกนะครับ
แม่นๆ ครับแม่นๆ
คือ ราคามันก็บ่ได้สูงหลาย แล้วบ่ได้เกินโต แล้วก็ตัวอย่างการจ่ายลูกเห็น
พลังนมๆ ล้วน
แม่น <laughs> พลังนมๆ ล้วนๆ แม่นี่คือธรรมดา ธรรมดาเลยล่ะ
เนาะ บ่คือ ก็ธรรมดาล่ะพี่น้องเฮา 145
งัวบ้านเฮาธรรมดาเลย
เบิ่งย่างไปเฮียงกับแม่เด้อบาด
ท่านโดนเด้อตบตัวให้เบิ่ง
กินนมติ
เออ
คักคักคัก เอา มีให้พี่น้องพ่อได้
เซาคิดฮอดคิดถึง
โดนๆ เทื่อ
ครับ ครับ แต่ว่าคันบ่เรียกว่า เลิกแรกเดิมที เริ่มแรกเดิมทีก็งัวนี่แหละครับแม่นว่าจังใดก็บ่ลืมบุญลืมคุณดอกครับ
ครับ ครับ
มีได้ย่างเป็นอยู่ซุมื้อนี้ก็
งัว
งัว งัวครับ งัว
เต็มปากเลยครับเนาะ
ครับ สิพาลูกพาหลานเลี้ยงไปนี่ล่ะ เอาแต่สิไปจังได๋ล่ะครับผม เฮาก็สิเป็นภูมิหลังซะเนาะ
ครับ
ให้เป็นภูมิหลังเฮาเลย สิว่าเป็นอิหยังก็ตาม
เฮา นี่คือเฮาย่างมาฮอดจุดนี้ได้ด้วยบันไดแต่ละขั้น
แม่นครับ แม่น แม่น
ย้อนงัวเนาะย้อนงัวเนาะบันไดแต่ละขั้น
ครับในคำว่า
บันไดแต่ละขั้นที่เฮาย่างก้าวขึ้นมานี่ มันคล้ายๆกับเป็นสตอรี่ชีวิตเฮาเนาะ บ่ลืมได้เด้
เอาเป็นว่า เอากับผมเนี่ยรู้กันครับเอาเป็นว่าสุขนี่ก็หัวจนเฉียวแห้ง
ครับ แม่น
เอาเป็นว่าทุกข์เนี่ยน้ำตาตกในกับรู้มาแล้วล่ะครับ คือเฮาผ่านเรื่องราวกันมาหลาย
บ่
ในคำว่า 4-5 ปียามมานี่นี่
บ่เคย
ทุกอย่างมีได้นี่ผมบอกเต็มปากคืองัวครับ
บ่เคยถิ่มบ่เคยปากันเด้พี่น้องครับ
งัวเฮ็ด
บ่เคยถิ่มบ่เคยปา แม่นว่าถึงสิบ่มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง แต่โทรศัพท์นี่บ่เคยห่างกันพี่น้องเฮา คุยกันอยู่ มีเรื่องสุขก็เว้าสู่กันฟังก็หัวเราะ มีเรื่องทุกข์ก็ปรับใส่กัน นี่แหละพี่น้องเฮา ผมคบหมู่คบพวก ผมบ่คบหลาย แต่ว่าเอาความจริงใจใส่กันนะครับ
แม่นครับ
เอาความเป็นจริงว่ากันพี่น้องเฮา
อีหลีมันบ่ครับ เอาเนี่ย อีหลีติ คันตันมาจาก 200,000 คนบ่ <laughs> เอาครับ คันซั่นมันโดนแล้ว เดี๋ยวโอกาสหน้าโอกาสไหนเฮาจั่งค่อยว่ากันใหม่
หิวเหล้าเด้นี่ หิวเหล้า
<coughs> เขาบ่ว่า บ่ เขาบ่ดอก
เตี้ย
เอา โอเคครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ